ในโลกโซเชียลที่เราใช้งานกันอยู่ทุกวันนี้ มักจะมีการโพสต์ Facebook การ Twitter หรือการไลน์ทั้งภาพและข้อความ เพื่อส่งต่อข้อมูลข่าวสารหรือแจ้งเตือนภัยในชีวิตประจำวันกันอยู่เสมอ แต่คุณผู้ชมเคยสังเกตไหมครับว่า เมื่อเวลาผ่านไป บางครั้งข้อมูลที่เราเคยได้รับนั้น กลับไม่เป็นความจริง แล้วอย่างนี้เราจะรู้เท่าทันได้ยังไง ไปติดตามตัวอย่างเรื่องนี้จากผู้เชี่ยวชาญกันครับ
ในแค่เราเขียนข้อความหนึ่งลงไป หรือเพียงแค่เราถ่ายรูปรูปหนึ่งออกมา มันไปเกิดผลอะไร ถึงแม้ว่าหลังจากนั้นอาจจะบอกว่า เช่นกรณีที่เราเคยมีอะค่ะว่าผู้ชายที่สวมรองเท้าที่ขาดแล้วก็มีรู แล้วก็ออกมาโพสต์ที่เป็นแบบว่ามีการติดกล้องแอบถ่าย ถึงแม้ภายหลังจะมีการค้นพบแล้วว่ามันไม่จริง แต่ว่าก็มีอีกหลายคนที่ก็ไม่รู้ว่ามันไม่จริง บางคนก็ยังคงเชื่ออยู่ เพราะคลิปตอนที่นำเสนอว่าเขาเป็นพวกโรคจิตแอบถ่าย มันก็ยังคงอยู่ในโลกทุกวันนี้อย่างเงี้ยเป็นต้น เพราะฉะนั้นคิดให้ดีคิดให้เยอะก่อนที่จะโพสต์ เพราะว่ามันคือสื่อโซเชียลมีเดีย มันไม่ใช่สื่อที่เอาไว้ใช้ระบาย หรือว่าแค่เล่นตลก หรือว่าแค่สนุกสนุกไปแค่ครั้งสองครั้ง เพราะว่าหลายๆคนอาจจะไม่ได้สนุกกับสิ่งที่เราทำก็ได้ค่ะ
แล้วถ้าเราเคยโพสต์ หรือแชร์ข้อมูลที่ผิดพลาดมาก่อน จะมีวิธีแก้ไขได้ยังไงบ้างครับ
ในกรณีต่างประเทศมีบางอย่างนะที่แบบว่าอาจจะมีการยื่นเรื่องให้ Google ให้แบบว่าการค้นหาคำคำนี้หรือว่าเรื่องเรื่องนี้เนี่ยมันถูกปิดบังหรือไม่ถูกเปิดเผย อันนี้ก็เป็นประเด็นที่เกิดขึ้นได้ แต่ว่าสำหรับเมืองไทยมันอาจจะยังไม่ได้เป็นแบบนั้น เพราะฉะนั้นถามว่ามันเป็นสิทธิที่มันควรคำนึงถึงควรตระหนักไหม มันเป็นเรื่องที่เราควรถูกพูดถึง คือเราคงจะไม่ได้รู้สึกว่ามันสำคัญตราบใดที่เราไม่ได้โดนเป็นเหยื่อซะเองอะค่ะ เพราะฉะนั้นเรื่องเกี่ยวกับการถูกลืมหรือว่าถูกบังคับให้ลืมในโลกออนไลน์เนี่ยมันน่าจะเป็นประเด็นที่ควรจะต้องมีการถูกพูดถึงขึ้น แต่ส่วนถ้าเกิดว่าเราเคยทำไปแล้ว เราก็ควรจะลบมันออกไปอะค่ะ ช่วยกันลบ เพราะว่ามันไม่ได้มีอะไรดีขึ้นมาเลย
เห็นไหมครับว่าแม้เราจะพบเห็นเรื่องราวต่างๆ ที่ดูน่าสงสัย แล้วถ่ายภาพหรือถ่ายคลิปมา เพื่อโพสต์เองหรือแชร์ต่อด้วยความหวังดี แต่เราก็ต้องตรวจสอบให้ดีก่อนนะครับว่า เรื่องราวที่เกิดขึ้นนั้นเป็นเรื่องจริง มิเช่นนั้น คนที่อยู่ในคลิปจะกลายเป็นเหยื่อในโลกออนไลน์โดยไม่รู้ตัว และหากมีการโพสต์ไปแล้ว และรู้ในภายหลังว่าไม่เป็นความจริง ก็ต้องช่วยกันลบข้อมูลที่ไม่จริงนั้นด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบกับสาระดีๆ เพื่อการรู้เท่าทันสื่อได้ใหม่ในรายการ Social by จุฬาลงกรณ์ University สำหรับวันนี้สวัสดีครับ